ได้รับสินค้าเรียบร้อยนะคะ ร้านจะส่งมาค่อนข้างเร็วเลยนะคะ หนึ่งถึงสาม วันคือได้รับเลย แล้วก็ห่อมาดีมากๆ ห่อสินค้ามาได้แน่นหนามากนะคะ กล่องแทบจะไม่เสียหายเลยนะคะ มี เอ่อเสียหายแค่จุดสองจุดนะคะ แต่ว่าไม่กระทบกับสินค้านะคะ ตัวเก้าอี้ก็คือสมบูรณ์แบบมาก สีสวยตรงปกมาก ถูกใจมาก ตรง เป็นตรงตามแบบที่ร้านโฆษณาไว้เลยนะคะ เบื้องต้นนี้ประทับใจมากค่ะ
เออ ก็ดีนะเขารู้ไงว่าไม่ได้กินแล้วข้าวอย่างงี้
ข้าวกับมาม่า อย่างแสบไปเป็ด นี่อีกร้านนึงแถมด้วย
เขาแถมให้ก็ดีแล้วไหม
แถมปลากระป๋อง เอาสิ
เสียวเหรอ เอ็นหลังได้ปะล่ะ
ปรับให้มันอ่าลงมา
นั่นแหละอีกคันหนึ่งโยกกดไปข้างล่าง
ถ้าหนูอยากให้มันแบบตั้งตรงๆปกติ